निर्वाण साक्षात्कारका साथ बुद्ध शासन चिरस्थायी होस् भनी।
ทำยังไงใจจึงจะสะอาด เอาน้ำมาล้างใจไม่ได้ แต่ว่าในธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า มีวิธีทำใจให้สะอาดด้วย มาบวชสิลูกเอ้ย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ KLADEE VARIETY รายการที่ปลุกความกล้าและศักยภาพของทุกคน เพื่อความเข้าใจโลกและการพัฒนาตนเองค่ะ กับช่วงที่ 1 คำครูบาอาจารย์ ที่เราได้น้อมนำคำสอนของหลวงพ่อทัตตชีโว ที่มีเนื้อหาเข้ากับยุคสมัย เพื่อการดำเนินชีวิตให้เป็นไปอย่างปกติของพวกเรากันค่ะ และวันนี้นะคะเราได้นำเสนอข้อคิดธรรมะ เกี่ยวกับหัวใจสำคัญของการบวชพระ ซึ่งเป็นหลักปฏิบัติที่สืบเนื่องมาจากความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา และศาสนิกชน การอุปสมบทจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งค่ะ จึงจำเป็นจะต้องมีความรู้และความเข้าใจว่าเหตุใดเราจึงต้องบวช วันนี้ค่ะหลวงพ่อทัตตชีโวท่านจะมาให้หลักคิดกับเราในเรื่องบวชเพื่ออะไร รับรองเลยค่ะว่าคุณผู้ชมได้ฟังคลิปนี้แล้วนะคะ จะเข้าใจความจริงของชีวิต ว่าเหตุใดผู้ชายแมนๆจึงต้องบวช ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
ชาวพุทธเนี่ยมองเรื่องการบวชให้ชัดหน่อยเมื่อสมัยพุทธกาลบวชแล้วเขาตั้งใจไม่สึกจะปราบกิเลสไปนิพพานแต่มายุคปัจจุบันนี้ก็ต้องยอมรับความจริงกันว่าเอาละยุคเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นจะบวชตลอดชีวิตเดี๋ยวนี้ค่อนข้างจะหายากมีไหมมีเยอะไหมไม่เยอะเหมือนสมัยพุทธกาลแต่ว่ายังมีอยู่ก็ยังดีใจบวชแล้วสึกช่วงสั้นช่วงยาวก็ขอให้บวชเถอะใช้เวลาอย่างน้อยเราอยากจะขอให้อย่างน้อยสัก1 เดือน เป็นอย่างน้อยคำถาม บวชทำไมช่วงสั้นแค่เดือน2 เดือน3 เดือน บวชเถอะขอให้ถือว่านี่เป็นการเข้าแคมป์ศีลธรรมก็แล้วกันในเรื่องของการบวชก็คือทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่งทางโลกมาประพฤติปฏิบัติตามธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าธรรมวินัยน่ะมันเรื่องของอะไรก็มาเรื่องของการทำความสะอาดกายวาจาใจให้เป็นเท่าที่เวลามันจะอำนวยในชีวิตประจำวันน่ะเรารู้จักแต่ว่าเราต้องอาบน้ำเพื่อให้กายสะอาดแต่เราไม่ได้นึกว่าแล้วพฤติกรรมทางกายเนี่ยจะทำให้สะอาดด้วยจะทำยังไงเราไม่ค่อยได้คิดเข้าแคมป์ศีลธรรมคือการบวชนะแล้วเดี๋ยวจะได้รู้วันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยใจมีทั้งคิดดีคิดไม่ดี ทำยังไงใจจึงจะสะอาด เอาน้ำมาล้างใจไม่ได้ แต่ว่าในธรรมวินัยของพระพุทธเจ้ามีวิธีทำใจให้สะอาดด้วยมาบวชสิลูกเอ้ยนี่คือหลักการว่าบวชทำไมบวชเพื่อมาฝึกตัวแม้ช่วงสั้นก็ให้ทำกายวาจาใจให้สะอาดให้เป็น ในระดับที่เวลาจะเอื้ออำนวยกับเรา นี่เป็นเรื่องที่หนึ่งที่อยากจะฝากเอาไว้เรื่องที่สอง บวชแล้วทำกายวาจาใจให้สะอาดมันก็แค่ได้ระดับหนึ่ง ก็มันก็ยังดีก็ไม่ทำอย่างน้อยก็ได้ความสบายอกสบายใจ อย่างน้อยก็ได้รู้จักระมัดระวังตัวขึ้นว่าอ๋อไอ้ที่ทำกายวาจาใจสะอาดได้มันมีอยู่ทำอย่างนี้อย่างนี้ตามคำสอนพระพุทธเจ้า อย่างน้อยมันก็เพิ่มบุญขึ้นมาในใจ แต่ตรงนี้แหละเพิ่มบุญขึ้นมาในใจนะเคยพูดไปแล้วว่าบุญเนี่ยมันเป็นพลังงานชนิดหนึ่งนะทุกครั้งที่ทำความดีทำความสะอาดกายวาจาใจเนี่ยบุญเกิดบุญเนี่ยเป็นพลังงานบริสุทธิ์สามารถจะดึงดูดความดีทุกชนิดของดีทุกชนิดมาสู่ตัวเองได้ คบใคร เดี๋ยวก็จะได้เพื่อนดีๆมา หยิบอะไรมาทำก็หยิบแต่สิ่งดีๆมาบุญไปดึงเอามาการที่ใครจะเจริญหรือเสื่อมมันขึ้นอยู่กับบุญในตัว มา มาเพิ่มบุญให้กับตัวเองซะ อยู่ต่อไปก็จะเป็นพระที่ดีในพุทธศาสนาเป็นต้นบุญต้นแบบให้คนยุคนี้สึกไป ครอบครัวจะได้ลูกชายที่ดีได้สามีที่ดีได้คุณพ่อที่ดีอยู่ในครอบครัวนะ รีบมาบวช
การบวชพระคือการสร้างความจริงของชีวิตว่าเกิดมาทำไม การหาคำตอบจากสิ่งที่สงสัยเกิดจากความรู้ในแต่ละระดับ ในเรื่องบุญ ความเข้าใจก็คือความดี แต่พอโตมาอีกระดับจะเข้าใจว่าการทำความดีแล้วจะได้บุญ เป็นคำตอบที่ตรง บุญเป็นพลังงานเชิงบวก สร้างมากเท่าไหร่ก็จะดีขึ้นมากเท่านั้น สร้างบุญได้หลายรูปแบบ ทานก็ได้บุญ รักษาศีลก็ได้บุญ นั่งสมาธิก็ได้บุญ ฟังเทศน์ก็ได้บุญ หมั่นตั้งใจสร้างบุญ การบวชเป็นการสร้างบุญให้ได้อย่างสูงสุดในชีวิต สำหรับข้อคิดธรรมะค่ะ ในเรื่องบวชเพื่ออะไร ที่หลวงพ่อทัตตชีโวท่านได้มาให้หลักคิดกับเราถึงความจริงของชีวิต เพราะพระพุทธศาสนานะคะ สอนให้เรารู้ถึงความจริงของโลก สอนให้มนุษย์รู้เหตุของการเกิด แก่ เจ็บ ตาย และก็การสร้างบุญสร้างบารมี ช่วยให้เรามีสติสัมปชัญญะนำไปสู่ทางที่ดีที่ชอบประกอบด้วยบุญ เพราะฉะนั้นนะคะ การบวชอุปสมบทจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งเลยค่ะ กับผู้บวชสามารถนำหลักปฏิบัติเหล่านี้ไปดำเนินชีวิตได้อย่างปกติสุขค่ะ สำหรับช่วงคำสอนครูสู่ศิษย์ค่ะ บุคคลท่านนี้ที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อ ได้ความเป็นต้นแบบจากท่าน เป็นกำลังสำคัญในการเผยแผ่งานพระพุทธศาสนา ได้รับเกียรติจากพระอาจารย์ ถาวร ถาวโร รองผู้อำนวยการสำนักการเผยแผ่วัดพระธรรมกายค่ะ ได้มาบอกเล่าผ่านคำสอนครูบาอาจารย์ค่ะ ถึงจุดเริ่มต้นในการที่ได้มารู้จักครูบาอาจารย์ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
หลวงพี่เจอหลวงพ่อก็ตั้งแต่ปี 2531 สมัยที่เป็นนักศึกษาที่มหาลัยรามคำแหงปี 1 ปี 2 ก็มาเจอหลวงพ่อ รุ่นพี่ๆที่ชมรมก็จะพามากราบที่อาสมบัณฑิตสมัยก่อนข้างสภาจาท่านก็จะ คอยสอนทุกเรื่อง ของชีวิต นักศึกษาเสร็จแล้วท่านก็ดูหน้าเสร็จ <laughs> ท่านก็จะบอกว่าเราอ่ะอินทรีย์ยังอ่อนช่วงซัมเมอร์มาบวชหลวงพ่อก็มาบวชพอมาบวชก็จะได้เรียนรู้ เรื่องราวของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือหลวงพ่อตะท่านจะเน้นชัดอยู่อย่างหนึ่งคือ ชีวิตเราอ่ะอย่าคิดเอง ถ้าเราคิดเองเนี่ย มันก็มีถูกกับผิดแต่ถ้าเราเดินตามผู้รู้คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเราก็ไม่ต้องลองผิดลองถูกเลยลองสิ่งที่ถูกดังนั้นจะทำอะไรปุ๊บ ให้หลังอิงต้นโพกับอีกวลีเด็ดของท่านก็คือว่าให้จริง จริงแสนจริง ให้เป็นคนจริงเวลาจะทำอะไรก็ต้องถามตัวเองว่าเอ๊ะเราทำจริงหรือเปล่าเราจริงใจไหมที่สำคัญที่สุดน่ะ ท่านก็บอกว่าจริงกับบุคคลจริงต่อหน้าที่การงานที่เรารับมอบหมายทำอะไรก็คือให้มันดีที่สุดให้มันดีให้ครบถ้วน ทำให้มันถูกดีให้ถึงดีแล้วก็ทำอย่างพอดี เวลาจริงกับความดีหลวงพ่อจะพูดถึงว่า ตอนนี้ถ้าเราทำจริงแป๊บเดียวมันเหมือนมะขามจิ้มเกลือ เราจะทำยังไงที่ทำความดีนะเป็นอาจินกรรมจนกระทั่งความดีหรือนิสัยดีๆมันซึมเข้าไปสู่เนื้อแท้ของเรา จนกระทั่งมีคำว่าเป็นนิสัยเป็นนิสัยแล้วติดอยู่ในกมลสันดานของเราติดตัวไปข้ามชาติ ท่านก็พูดเปรยๆเนี่ยนะ สิ่งสกปรกที่เราเห็นอยู่ต่อหน้าเนี่ย ถ้าของหยาบๆอย่างเงี้ยที่เรามองเห็นเนี่ยนะแค่ความคิดที่อยากจะกำจัดมันอะยังไม่มีเลยแล้วนิสัยที่ไม่ดีที่เรามองไม่เห็น กิเลส ที่เรามองไม่เห็นความคิด ที่จะกำจัดมันออกมันจะมีเหรอของหยาบๆเนี่ยที่เห็นอยู่อะเอาแค่ความคิดนะที่จะกำจัดยังไม่มีพอมีความคิดแล้วที่จะลงมือทำจะมีสักกี่ครั้งไอ้ที่ลงมือทำไปแล้วเนี่ยที่จะทำอย่างมีความสุขอ่ะมันก็จะยิ่งยากไปอีกนะดังนั้นก็เริ่มทำบ่อยๆพอบอกว่าให้เราเริ่มจากสิ่งหยาบๆนี่แหละให้มัน พัฒนาไปถึงข้างในอีกอันหนึ่งที่ท่านจะสอนทันทีเลยคือความรับผิดชอบต่อหมู่คณะ หลวงพ่อจะบอกว่าเราเห็นอยู่อ่ะสิ่งใดจะก่อเกิดความเสียหายต่อพุทธศาสนาหรือหมู่คณะแม้เราจะทำทานจะรักษาศีลจะนั่งสมาธิเราแน่นอนเราเป็นคนดีแต่เราจะเป็นคนดีที่โลกไม่ต้องการ โหคำนี้เนี่ยคือคำที่มันโดนในใจว่าอ้าวแล้วคนดีที่โลกต้องการเป็นยังไงท่านบอกหนึ่งเราเป็นคนดีแล้วนะ มีศีลบริสุทธิ์แล้ว นั่งสมาธิแล้วได้ทำทานและรักษาศีลได้เจริญภาวนาแล้วเนี่ยสองเราต้องศึกษาธรรมะเพื่อเราจะได้มีปัญญาพอมีปัญญาเนี่ยเราจะได้ดำเนินชีวิตได้ถูกต้องอันไหนถูกอันไหนผิดต้องแยกแยะออกได้ สิ่งไหนถูกสิ่งไหนผิดอันไหนเป็นบุญอันไหนเป็นบาปอันไหนควรอันไหนไม่ควร และอันที่สามแต่เรามีสองข้อเรามีปัญญาดีแต่เราไม่ลงมือช่วยเหลือคนอื่นมันก็เป็น เรียกว่า มีของดี แต่ไม่ได้ใช้มันก็เหมือนกับไม่มีดังนั้นเราจะเป็นคนดีที่โลกก็ต้องการก็ต่อเมื่อ มือเราลงไปเอื้อมลงไปทำแล้วก็ ทำต้องทันการ the best complete finish in time ก็คือ ต้อง ทันการด้วย
ในช่วงคำสอนครูสู่ศิษย์กับพระอาจารย์ ถาวร ถาวโร รองผู้อำนวยการสำนักการเผยแผ่วัดพระธรรมกายค่ะ ที่ท่านอุทิศชีวิตเพื่องานพระพุทธศาสนา เดินตามรอยคำครูบาอาจารย์ ที่ท่านเป็นต้นแบบให้กับลูกศิษย์ทั่วโลก ในการทำหน้าที่อย่างสุดชีวิตค่ะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ หลังต้องอิงต้นโพ เป็นคนจริงแสนจริง จริงต่องาน จริงต่อคน เป็นมิตรแท้มิตรจริง แล้วก็ทำให้ความดีกลายเป็นนิสัย เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม กับเรื่องราวธรรมะที่พระอาจารย์ได้มาถ่ายทอด ก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าเราจะสามารถนำธรรมะเหล่านี้ไปต่อยอดกับงานของท่าน รับรองเลยค่ะว่าเราจะเป็นคนดีที่โลกต้องการอย่างแน่นอน หากคุณผู้ชมมีข้อสงสัย มีคำถามในการดำเนินชีวิต หรือหัวข้อธรรมะที่ต้องการคำขยาย สามารถส่งมาได้ที่ช่องทางนี้นะคะ เราจะหาคำตอบมาให้กับท่าน และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องรายการ KLADEE VARIETY เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาด เรื่องราวดีๆ ธรรมะโดนๆกันค่ะ สำหรับวันนี้รายการ KLADEE VARIETY ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ